เครื่องมือที่เตยจะใช้เป็นประจำเลยนะ เครื่องมือที่เตยใช้ประจำเนี่ยคือเครื่องมือกลับลำ กลับลำคือเครื่องมือฟลิป อันนี้จะเป็นเครื่องมือสำหรับการอยู่ใน คลื่นอารมณ์ด้านล่าง ก็คือเป็นการแทนที่ความคิดเนาะ คือระดับการไต่อารมณ์เนี่ย พูดตามแบบ ง่ายๆเลยอะ คือการที่เรารู้สึกไม่ดีเนี่ย ที่เป็นอารมณ์ด้านล่างเนี่ย ก่อนหน้านี้เคยไลฟ์เนาะในชุดสีแดง แต่ว่าไลฟ์นั้นลบไปแล้ว แต่ไม่ได้ลบนะ ระบบลบ <laughs> คือเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีเนี่ยมันเกิดจากความคิดเราใช่ปะที่เครียดวิตกกังวล ก็คือการที่เราไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน เราต้องเข้าใจก่อน ถ้ามองตามความเป็นจริงเลยเนี่ย แบบอันนี้พาคิดแบบมองตามความเป็นจริงนะ ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันเป็นอดีตไปแล้วนะทุกคน เรากลับไปแก้อดีตไม่ได้ แม้กระทั่งขนาดความจริงตรงหน้าน่ะ ก็ยังเป็นอดีตไปแล้วเลย แม้กระทั่งความจริงตรงหน้าเนี่ยมันก็คือมายาไปแล้วอะ แล้วคราวเนี้ยในเครื่องมือการฟลิปเนาะ ฟลิป กลับลำเนี่ยก็คือเป็นการแทนที่ความคิดที่มันดีขึ้น ทางอับราฮัมฮิกเนี่ยจะใช้คำว่า better thought เนาะ ก็คือมันจะเป็นที่เตยบอกอะแล้วสิ่งที่ฉันชอบคืออะไร พูดง่ายๆก็คล้ายๆเรื่องการคิดบวกอะทุกคน คิดบวก ถ้ามองเหมือนความเป็นจริงอะเนาะ ทุกอย่างมันมีสองด้าน คุณจะคิดว่าชีวิตเราแบบ เฮ้ย มันต้องไม่รอดแน่เลย กับอีกทางเราจะคิดว่า แต่อันนี้มันเป็น ความคิดเตยอะนะ คือตอนนั้นเตยฟัง อาจารย์บัณฑิตพูดเนาะ สมมุติว่าถ้าเวลาที่เรามีเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามในชีวิต จริงๆไม่ได้ค่อยอยากเรียกมันว่าปัญหานะ มันอาจจะเป็นคำที่มนุษย์ทั่วไปใช้บ่อย สิ่งที่ขัดใจแล้วกัน เวลาเราเจออะไรที่ไม่ชอบใจเนาะ บางคนอาจจะเรียกว่าปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย อาจารย์บัณฑิตบอกเลยว่า ตอนนั้นฟังอาจารย์บัณฑิตนะ แล้วเตยชอบมาก mindset นี้ทำให้เตยรู้สึกว่ามันไม่ต้องกลัวกับอะไรอะ อาจารย์บอกว่า ปัญหาที่เกิดกับเราอะ เราไม่ใช่คนแรกบนโลกใบนี้ที่เกิดสิ่งนั้น มันมีคนเยอะมากที่เขาเกิดสิ่งนั้นขึ้น แล้วคนที่เขาผ่านได้อะ เขาแก้ได้ยังไง เราก็แค่ไปดูเขาแค่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าเตยเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันเป็นเรื่องแบบ เกิดเรื่องขัดใจหรือตุ๊ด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 หรืออะไรในสิ่งที่โลกมนุษย์เนี่ยเรียกมันว่าปัญหาเนี่ย เตยไม่ได้มีความกลัวว่ามันคือปัญหาเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ไปเจออะไรก็ช่างไปทำงานอะไรก็ช่างอะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนที่เขาบอกนะว่า contrast is your best friend มันเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องเจอ แล้วคนเราก็ไม่ใช่คนแรกบนโลกใบนี้ที่เจอ มันมีคนเยอะแยะมากมายที่เขาเจอ เราก็แค่ไปดูว่าคนเหล่านั้นเขาทำยังไง แล้วเราทำตาม คือตอนนั้นเตยคิดแค่นั้นเลยอะ <laughs> แต่เราเอาจริตที่มันแบบถูกจริตกับเรานะ คือหมายถึงว่า อย่างเตยเนี่ยพื้นฐานเนาะที่ว่า แต่ก่อนเคยปฏิบัติธรรมมาแล้วก็อาจจะเคยแบบเคยนั่งสมาธิมาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นเขาบอกว่าเขาไปนั่งสมาธิ <laughs> แล้วดีขึ้น ตอนนั้นก็คิดอะไรไม่ออกนะก็ใช้แค่การนั่งสมาธิแต่ว่าพอมารู้สัจธรรมแล้วเนี่ยจริงๆมันเป็นการ release resistance แต่ว่า เราเนี่ย สามารถที่จะคงโฟได้ตลอดเวลาที่ไม่ใช่การนั่งสมาธิการนั่งสมาธิก็เป็นเพียงแค่หนึ่งกระบวนการหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช่แค่นั่งแต่ก่อนจะคิดว่าแค่นั่งสมาธิแต่พอมารู้สัจธรรมเนี่ยไม่ใช่เราสามารถฝึกฝนได้ตลอดทั้งวันคือการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดทั้งวัน มันสามารถทำได้มันเป็นการที่เตยรู้สึกว่ามันได้แบบ challenge อะฝึกในขั้นถัดไปทุกปัญหาที่เข้ามาทำให้ใช่พี่บีมันต้องแบบนี้อะถ้าหลายอย่างเนาะพี่บี ถ้ามันไม่เกิดกับเรามันไม่มีเราทุกวันเนี้ยอย่างพี่บีตอนนี้ก็คืองดงามอะ ตอนนี้พี่บีไม่ต้องทำอะไรนะทุกอย่างเข้าหา ทุกอย่างเข้าเสิร์ฟวันๆตื่นมาเนี่ย มีหน้าที่เหมือนแบบ ไปเที่ยว happy หลั่นล้านอกนั้นข้างในทำให้หมดเลยแต่ถามว่ากว่าที่พี่บีจะผ่านกระบวนการนี้มาน่ะก็ถามพี่บีก็ ผ่านวันแรกมาเหมือนกันวันที่อาจจะเจออะไรที่แบบ ก็ไม่ได้ชอบ แต่ว่าพี่บีก็เดินมาเรื่อยๆทุกคนนึกออกไหม จนมาถึงวันที่ตอนนี้ happy chill หลั่นล้าไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างมาเสิร์ฟ <laughs> อันเนี้ยพูดถึงการไปสู่การเป็นนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เตยออกมาบอกทุกคนเนี่ยเตยไม่อยากให้ทุกคนแบบ แค่ดูดเอาตรงนี้ แล้วจบไป แต่อยากให้ทุกคนอะไปสู่การเป็นที่เป็นธรรมชาติเลยพลังงานธรรมชาติที่แบบเบาสบายไหลลื่นเป็นความรัก เนาะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลายคนเนี่ยอาจจะแบบ ร้อนรนกับสิ่งนั้น แต่จริงๆแล้วอะ คือมันเป็นแค่อดีตที่มันผ่านไปแล้วแล้วคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเนี่ย เป็นขุมทรัพย์มหาศาลที่มันสร้างได้ไม่จำกัด ในโลกจิตวิญญาณเนี่ยเขาไม่ได้มองทุกอย่างเป็นตัวเลขเป็นเงินเหมือนโลกมนุษย์อะมนุษย์อาจจะวัดค่ากันที่จำนวนตัวเลขเนาะว่า มันต้องเท่านั้นเท่านี้ถึงจะเป็นคนสำเร็จแต่โลกจิตวิญญาณเนี่ย เขาไม่ได้มองที่จำนวนตัวเลขอะ ทุกอย่างคือความมั่งคั่งแล้วเวลาที่เขารู้ว่าคุณชอบอะไรอะเขาจะเอามาเสิร์ฟคุณเสิร์ฟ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  ที่บอกว่า ถามว่าคือคนนี้เขาบอกเตยอะเนาะบอกว่าในเมื่อข้างในเขารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการอะไร แต่ว่าเราจะได้ก็ตอนที่คลื่นมันแมทนะ <laughs> ทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นดีขึ้นตามคลื่นพลังงานของเรานะเตยเลยเป็นคนที่ชอบ สอนเรื่องความสุขเนาะทุกคน สอนในเรื่องของความสุขแล้วก็แบบให้คุณไปอยู่ การเป็นที่เป็นแบบ พลังงานแบบเหมือนเป็นคลื่นของความเป็นธรรมชาติอะไปสู่การเป็นอะทุกคน ก็เลยชอบเรื่องนี้คือหลายคนเนี่ยพอแบบ คือทุกคนเข้าใจไหมว่าด้วยความกฎแรงดึงดูดเนาะ หลายคนเนี่ยคือมนุษย์เนี่ยชอบความรวย พอเวลาตั้งหัวข้อว่ารวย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 คนก็จะเข้าไปตาม แต่สังเกตว่าพอเข้าไปตามเนี่ย บางครั้งเนาะมันไม่ใช่คนหรอกบางคนก็จะมีอาการร้อนรน ร้อนรนว่าทำไมทำไม่ได้เหมือนเขา เพราะว่าอะไร เหมือนเราไม่ได้โฟกัสในการสร้างเหตุอะเหตุเกิดจากอะไรเกิดจากตัวเรานะปัจจุบัน <laughs> ที่มันเป็นผล <laughs> ในสัจธรรมตัวเนี้ยที่หลายคนออกมาแบ่งปันเนาะ เขาออกมาบอกให้ทุกคนเนี่ย สร้างเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยเตยก็จะบอกถึงการแบบเหมือนการแบบรักตัวเองอะกลับเข้ามาเติมเต็มตัวเอง แล้วการที่บอกว่าข้างในเขารู้ดีว่าคุณต้องการอะไรแล้วเขาจะจัดเรียงมาให้อะตอนนั้นคือคลื่นเรามันต้องแมทแล้ว ทุกคนนึกออกไหมเตยก็เลยชอบในเรื่องของการแมทคือทำยังไงคุณมีความสุขแบบเสถียรอะเอาง่ายๆภาษามนุษย์เลยมีความสุขแบบเสถียรแบบเป็นธรรมชาติ ถ้าคนที่มาเวลใหม่เนี่ย เตยถึงบอกว่า คุณแบบต้องเริ่มจากการ เติมเต็มตัวเอง การทำให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ก่อนแต่หลายคนพอฟังแค่นี้ มันง่ายไปไง <laughs> เขาไม่ทำ <laughs> มันง่ายไปมันเลยเกิดคอร์สเกิดอะไรมากมายที่ต้องโยงอธิบายให้คุณทั้งหมดอะ จนคุณรู้กระจ่างสุดแล้วอะคุณถึงจะเก็ตว่าทำไมต้องทำสิ่งนี้ทุกคนนึกออกไหม เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอันนี้คือตัดตอนเอาสุดท้ายมาให้คุณฝึกไงที่มันเป็นการฝึกแบบง่ายๆเลย โอเค เนาะแต่ไม่มีอะไรพูดต่อแล้วอะ เติมเต็มตัวเองรักตัวเองให้ตัวเองมีความสุขใช่อันนี้คือแบบ วิธีง่ายๆนะ เพราะเตยเองก็ ตอนที่แบบโตอย่างรวดเร็วเลยอะจุดที่เตยรู้สึกว่า ชีวิตมันดีแบบทุกอย่างเข้าหาเสกได้ดั่งใจนึกอะคือตอนนั้นเตยทิ้งทุกอย่างแล้วอะทิ้งทุกอย่างคือ แบบไม่สนใจอะไรแล้วอะอะไรจะเกิดก็แบบเหมือนช่างแม่งมันแล้วแต่เลยอะไรเงี้ย คือแบบตัดสินใจมีความสุขกับปัจจุบันอะตอนนั้นคือประมาณอย่างนั้นอะมีอะไรตรงหน้าก็ทำไปด้วยความแฮปปี้นะตรงนั้นทำแบบ ทำด้วยความสุขอะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเล่นอะมันข้างในข้างนอกมันแมทกันอะเราแฮปปี้มีความสุขทุกอย่างมันก็เข้าหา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 เข้า